สวัสดีค่ะ วันนี้ออนอยู่ที่โรงพยาบาลธีรพรค่ะ ก่อนหน้านี้เราเป็นคลินิกถูกหรือเปล่า แต่ตอนนี้เราเป็นโรงพยาบาลธีรพรเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นโรงพยาบาลที่ทำศัลยกรรมเฉพาะใบหน้าค่ะ แล้วธีมของเรานะคะก็จะเป็นสีทองขาวค่ะ ให้ความ luxu สุดๆเลยนะคะ แต่ว่าโลโก้ของเราเนี่ยก็ยังคงความเป็นสีม่วงค่ะ เป็นรูปของแมลงปอนั่นเองนะคะ แล้วที่นี่เนี่ยตอนนี้นะคะโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็น่าเดินมากๆ เป็นโรงพยาบาลที่ luxu จริงๆ แล้วห้องให้คำปรึกษานะคะ เชื่อว่าหลายๆ คนเวลามาทำศัลยกรรม ก็อยากจะมีห้องให้คำปรึกษาที่เป็นแบบว่า private ด้วย แล้วก็ไม่อยากให้ใครรู้ที่ธีรพรเราก็มีห้องให้คำปรึกษารวมไปถึงเรามี lounge นะคะสำหรับการผ่อนคลายด้วยเวลาแบบว่าลูกค้าที่มานะคะ ก็มีที่พักรับรองเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่า พอเดินเข้ามานะคะก็จะพบกับแผนกต้อนรับค่ะ แล้วก็จะแยกเป็นห้องให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็จะมีเวชระเบียนอยู่ด้านหน้าเลยค่ะ จากนั้นเนี่ยถ้าใครนะคะที่อยากจะว่าดูแลสุขภาพแบบองค์รวมจริงๆ เราไปที่ Wellness Center ของเราเลยดีกว่าค่ะ ค่ะและสำหรับโซนนี้นะคะก็เป็นโซน Wellness Center ค่ะ เพราะว่าที่โรงพยาบาลธีรพรนะคะ ดูแลแบบองค์รวมจริงๆค่ะ ทั้งการทำศัลยกรรมและการดูแลสกินแคร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการ anti aging นั่นเองค่ะ คือดูแลตั้งแต่ภายในและออกมาภายนอกด้วย เพราะฉะนั้นที่นี่ก็คือเป็นศูนย์รวมจริงๆ ทั้งโรงพยาบาลที่ทำศัลยกรรมและ Wellness Center ด้วย นี่เป็นเพียงแค่ชั้นหนึ่งเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูว่าชั้น สอง สาม สี่ นั้นมีห้องอะไรกันบ้างดีกว่าค่ะ ค่ะจากชั้นหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณชั้นสองนะคะ ก็จะเป็นแผนกดูแลหลังการผ่าตัดค่ะ ที่บริเวณชั้นสอง นอกเหนือจากการดูแลแผลผ่าตัดแล้วนะคะ แต่ละห้องแยกเป็นแบบว่าสัดส่วนมาก แล้วเดินออกมาอีกด้านหนึ่งนะคะ เรายังมีบริการซาลอนนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการด้วยค่ะ เพราะเราให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของทุกๆท่านมาเป็นอันดับหนึ่งนั่นเองค่ะเราขึ้นมาที่ชั้นสามกันต่อเลยนะคะสำหรับชั้นสามนะคะจะเป็นห้องผ่าตัดค่ะที่ได้รับมาตรฐานและความปลอดภัย พร้อมด้วยการต้อนรับทุกๆท่านด้วยโซนของรับรองญาติสำหรับคนไข้ที่มาใช้บริการนั่นเองค่ะแล้วในชั้นที่สี่นะคะก็จะเป็นห้องพักสำหรับคนไข้ค่ะกว้างขวางพร้อมกับการต้อนรับลูกค้าให้ได้มากกว่าเดิมด้วยนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่มาจากต่างจังหวัดรวมไปถึงมาจากต่างประเทศค่ะ แล้วไม่ต้องกลัวนะคะว่าห้องพักจะเต็มที่นี่เราสามารถสำรองห้องพักล่วงหน้าได้ แล้วที่สำคัญค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่นะคะให้การดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่ามาทำศัลยกรรมที่โรงพยาบาลธีรพรมั่นใจปลอดภัย แล้วที่สำคัญหมดกังวลแน่นอนค่ะที่โรงพยาบาลธีรพรเราให้ความสำคัญสำหรับลูกค้ามาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ เราใส่ใจทุกรายละเอียดนะคะ เพื่อที่จะได้สร้างความมั่นใจให้กับทุกๆท่านที่มา ตอนนี้โรงพยาบาลธีรพรเปิดให้บริการแล้วนะคะ แล้วพบกันที่โรงพยาบาลธีรพรค่ะ